วันนี้คุณนายไอเดียจะพามาซ่อมกิ่งคุณนายตื่นสายค่ะ กิ่งคุณนายตื่นสายที่เห็นอยู่ข้างบนเนี่ยเราปักเข้าไว้นะคะ ส่วนข้างล่างนี่แหละค่ะ เราจะหว่านเข้าไว้ค่ะ พอดีเราไม่ได้ทำคันกั้นน้ำนะคะ เวลาเรารดน้ำหรือฝนตกเนี่ยเขาก็เลยโดนน้ำพัดพาไปหมดเลยค่ะ กิ่งเขาก็เลยขึ้นมาไม่เสมอกันนะคะ คุณนายไอเดียหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่ชอบต้นไม้แล้วก็รักดอกไม้ด้วยนะคะ คุณนายตื่นสายที่เห็นอยู่นี้เขาอายุมากแล้วค่ะ เขาผ่านการออกดอกมาหลายรอบแล้ว เราก็จะเอามาเป็นพันต้นพันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัดให้ชิดโคนแบบนี้เลยค่ะ ส่วนที่เหลือนี่นะคะ เราสามารถที่จะเอาไปรดน้ำให้เขางอกขึ้นได้ แต่ทางที่ดีเราเอาไปเปลี่ยนดินใหม่ดีกว่านะคะ เขาจะได้ออกดอกสวยๆค่ะ คุณนายตื่นสายที่เขาอายุเยอะแล้วเนี่ย เราจะตัดส่วนยอดของเขาออกนะคะ เพื่อเอาดอกของเขาใหม่ค่ะ ดอกที่เขามีอยู่เขาจะไม่บานแล้วนะคะ ส่วนกิ่งคุณนายตื่นสายที่เขายังเขียวๆแบบนี้ เขายังหนุ่มอยู่นะคะ เราก็จะตัดท่อนเอาส่วนบนด้วยค่ะ ส่วนตรงที่คุณนายไอเดียจะซ่อมเนี่ยนะคะ คุณนายไอเดียทำเนินเข้าไว้นะคะ เป็นสามชั้น ชั้นแรกเนี่ย คือเป็นสีเหลือง ชั้นที่สองเนี่ยเป็นสีเป็นสีแดงค่ะ และชั้นที่สามข้างล่างเนี่ย คุณนายไอเดียจะใส่สีชมพูนะคะ พอดีสีชมพูเนี่ยคุณนายไอเดียก็จะสับไม่ได้ปักนะคะ คุณนายไอเดียก็จะสับแล้วก็หว่านเข้าไว้ แล้วก็เราไม่ได้ทำคันดินกั้นน้ำเข้าไว้นะคะ เขาก็เลยลอยไปกับน้ำหมดเลยนะคะ ก็ไม่หมดค่ะยังเหลืออยู่ แต่ก็ไม่เยอะนะคะ ปลอมแปลมแบบนี้เลยค่ะ <laughs> คุณนายไอเดียก็เลย อยากจะปลูกให้เขาเยอะๆอีกหน่อยนึง เขาจะได้เป็นทรงพุ่มทรงกลมสวยๆนะคะ เราก็จะ เอาปุ๋ยคอกเนี่ยนะคะ มาโรยใส่ก่อนเลยนะคะ พอดีดินตรงนี้เป็นดินทรายค่ะ คุณนายไอเดียก็เลยใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กิ่งของแพรเซี่ยงไฮ้ที่เราตัดเข้าไว้เนี่ยปักลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เอานิ้วจิ้มจิ้มคุยลงไปแล้วก็กดลงไปให้แน่นนะคะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ย เขาจะได้ไม่กระเด็นหลุดไปค่ะ เพื่อนๆที่อยากจะปลูกคุณนายตื่นสายที่เป็นแบบใบกลมๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราปักเนี่ย ก็จะดีกว่าเราหว่านนะคะ ถ้าเราหว่านเนี่ยเราจะต้องทำคันนาหรือคันดินกั้นน้ำเข้าไว้ไม่ให้เขาลอยไปนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยรากเขาอาจจะยังไม่งอกออกมายึดดินเข้าไว้ เวลาเรารดน้ำหรือฝนตกแรงๆเนี่ยเขาอาจจะไหลไปรวมกันแล้วก็ อาจจะไหล ไหลไปเลย แล้วก็ไม่ติดนะคะ เพราะว่ารากเขายึดไม่ได้สักทีเนาะ เขาก็ขยับเขยื้อนเรื่อยๆ พอเราปลูกเสร็จนะคะ เราก็เอาปุ๋ยคอกนี่แหละค่ะ หว่านบางๆทับลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะให้เขาออกรากเร็วๆนะคะ รดน้ำตามได้เลยค่ะ ช่วงแรกๆเนี่ยให้เรารดน้ำเช้าเย็นด้วยนะคะ ถ้าแดดแรงๆเนี่ยเราจะรดกลางวันอีกรอบหนึ่งก็จะดีค่ะ เดี๋ยวเราก็มารอชมกันนะคะ ว่าพอเขาโตแล้วเนี่ยเขาจะสวยงามขนาดไหนค่ะ คุณนายไอเดียฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คุณนายไอเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนายไอเดียเนี่ยทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กับสวนหน้าบ้านนะคะ ชมบรรยากาศสวนหน้าบ้านเพลินๆเลยค่ะ